50 บาทครับ ขอบคุณครับ พึ่ง กำลังทำออเดอร์ในแอปอยู่ใช่ไหม
อืม
ขายดีเนาะ ถ้าขายดีขนาดเนี้ยทำไมไม่ออกมาเปิดร้านจริงๆจังๆเลยล่ะ เป็นป้านะ ไม่เป็นขี้ข้าคนอื่นเขาหรอก เป็นนายตัวเองดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าพวกเธออ่ะจะชอบเป็นขี้ข้าเขา
ป้าจะซื้อไหมคะ ถ้าไม่ซื้อก็เชิญหลบไปค่ะ เกะกะหน้าร้านคนอื่นเขา แปลกเนาะ สงสัยจะว่างเลยพานมาแซะคนอื่นเขาแบบเนี้ย
ช่างเขาเหอะ ฉันก็ไม่ได้สนใจคำพูดอะไรป้าเขาอยู่แล้ว
ใช่ ทุกวันนี้ก็ทำเพื่อลูกทั้งนั้น ตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อลูกดีกว่า
Okay, that's great to know. Do you go to the gym sometimes?
Well, not anymore.
Not anymore. Okay.
We should have a healthy diet. Here is some advice. First, we should eat a lot of fruit and vegetables.
โห ซิลพูดภาษาอังกฤษเก่งจัง เรียนพิเศษที่ไหนเหรอ
นี่ไงตัวช่วย 51talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูต่างชาติเลยนะ มีครูต่างชาติมากกว่า 20,000 คน และครูได้รับการอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กด้วย
ดีจังเลยอ่ะแก ฉันอยากให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติเหมือนกัน
ที่นี่มีหลักสูตรที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจ ทำให้เด็กมีส่วนร่วมกับการเรียนมากขึ้น แถมยังดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ทดลองเรียนฟรีได้ด้วยนะ
ฉันต้องรีบไปโหลดแอป51talk บ้างแล้ว ฉันอยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษ จะได้ไม่ต้องมีคนมาดูถูก
ดีเลยแก แล้วแกมาหาฉันถึงเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
อืม ฝีมือแกนี่ไม่เคยตกเลยนะ อร่อย ฉันละภูมิใจในตัวพวกแกจริงๆเลยอ่ะ กว่าจะมีวันนี้ได้ผ่านอะไรมาตั้งเยอะ
ลายมือน่ารักจัง
พึ่ง พ่อไม่ชอบ
แม่ก็ไม่เห็นด้วย เรายังเรียนกันอยู่เลยอ่ะ จะไปกันรอดเหรอ เอาเวลามาตั้งใจเรียนก่อนดีกว่าไหม
แต่ว่าพวกเราสองคนคบกันก็ช่วยกันตั้งใจเรียนได้นะคะ พ่อ วางดีๆก็ได้
โทษทีหลุดมือ
พ่อแม่สวัสดีครับ
เออ
นั่งก่อนสิลูก เป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยครับ
มาส่งเสร็จแล้วนี่ก็กลับบ้านได้แล้วขับรถดีๆล่ะ
ครับพ่อ งั้นผมกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่พ่อเป็นห่วงกันด้วย แสดงว่ายอมรับเขาแล้วเหรอ
ก็เห็นมันทำตัวเสมอต้นเสมอปลายไปรับไปส่งแต่ก็ยังไม่100%หรอกนะ
พ่อเราเขาฟอร์มเยอะเนาะ นั่งระวังระวังนะลูก
เรียนจบไม่นานก็ท้องซะแล้วเพิ่งทำงานเองไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วมีปัญหาอะไรไอ้พึ่งมันขอตังค์แกไปเลี้ยงลูกมันหรือไง
ตาเอกกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอลูกสาวตัวเองอะทำงามหน้าไว้แท้ๆ
ลูกฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหน เรียนจบแล้ว มีงานทำแล้ว ถ้าเขาจะมีลูกหรือมีครอบครัว มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่
ถ้าไม่ได้มาซื้อของก็ออกไปคนกำลังเห่อหลาน
หนูขอโทษนะคะ
กันก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษทำไม เราสองคนไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ใช่ไม่ต้องสนใจคำพูดป้าหน่องหรอกสนใจแต่ครอบครัวเราดีกว่า
พึ่ง กันว่าเรามาช่วยกันวางแผนอนาคตที่ดีเพื่อลูกกันไหม
คือว่าก็ดีนะ แค่ทำงานออฟฟิศอย่างเดียวไม่น่าจะพอ เราต้องหางานเสริมทำด้วย
อืม แล้วเราจะทำอะไรดีอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนบอกไม่อร่อยไง
ก็อยากกินของเปรี้ยวๆอ่ะ หาซื้อที่ไหนก็ไม่ถูกใจเลย
ทำกินเองไหม เดี๋ยวกันทำให้
เอาสิ เดี๋ยวพึ่งไปช่วยด้วย ขอชิมหน่อยนะ หืม แซ่บสะใจมาก
อืม ครับจริงนะเนี่ย
ต้องรสชาติแบบนี้แหละ ถึงจะกินกับผลไม้อร่อย
เออ กันว่าเราทำยำผลไม้ขายได้นะแถวบ้านเรายังไม่มีใครขายเลย
ผลไม้เหรอ กินอีก เป็นไงกัน ครบไหม
ครบแล้ว งั้นเดี๋ยวกันไปส่งออเดอร์ก่อนนะ
พ่อกับแม่ตั้งใจทำงานเก็บเงินเลี้ยงหนู ออกมาก็เป็นเด็กดีนะลูกนะ
กันว่าร้านเรากำลังไปได้ดีอ่ะ เราลองรับของมาเพิ่มดีไหม
จะไหวเหรอกัน อีกหน่อยถ้าเพิ่งคลอดอะยังไงพึ่งก็ต้องพักนะ
ไหวสิ การทำไหวอยู่แล้ว เราจะได้มีกำไรมาเก็บเพิ่มไว้ให้ลูกไง
กัน
อ้าว ลูกล่ะ
อยู่กับแม่ที่บ้านเจ๊หน่อยอะ
อืม งั้นเดี๋ยวเพิ่งทำออเดอร์ในแอปนะ เดี๋ยวการทำของลูกค้าหน้าร้านเอง
หืม ตอนนี้เรามีเงินเก็บให้ลูกได้เยอะแล้วนะ
ดีเลย ได้ยินแบบเนี้ยกันก็หายเหนื่อยแล้ว
เออกันเพิ่งอยากส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆอ่ะเพราะว่าอยากให้เขาเก่งภาษาอังกฤษ
ก็ดีนะ แต่ถ้าโรงเรียนดีๆอะค่าเทอมน่าจะแพง เราคงต้องขยันกว่านี้หน่อยอ่ะ
ก็จริง แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีตัวช่วยเยอะแยะนะ เพิ่งจะหาวิธีที่จะทำให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษให้ได้
เก็บร้านดีกว่า
ชีวิตแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่เห็นต้องลาออกจากงานประจำเลย
ใครจะพูดอะไรฉันไม่สนหรอกนะ ฉันสนแค่ครอบครัวแล้วก็อนาคตของลูกเท่านั้น
I like to eat fish.
Okay, that's wonderful. Now, is fish healthy or unhealthy?
Well, it is actually healthy.
Okay, yeah, that's right. Now, this time is a psychologist. A psychologist is someone who cares about your mental health. Okay, so come on.
Wanna go outside and just relax a bit. Also, I love walking with my baby brother.
Oh, so you go walking with your baby brother, right?
Yeah.
Okay, so can you please read again? Talk to.
Talk to others when we are not happy and make some good friends. Then don't stay up late.
ฉันละอิจฉาแกจริงๆเลยอ่ะ มีลูกสาวน่ารักแล้วยังเก่งภาษาอังกฤษอีก
ก็เป็นเพราะว่าพึ่งเขาอะใส่ใจเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษนะสิ แม้ว่าเราจะขายของ แต่ว่าลูกก็ยังเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ผ่านแอป 51talk ได้
นี่แกเชื่อไหมตอนแรกนะซิลไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลย แต่พอได้เรียนเท่านั้นแหละ พูดไฟแลบเลยจ้า
Here's John saying bye.
Hello, what can I get you?
Hi, can I get a fruit salad, please?
Okay, just a moment, please. แม่คะนาคะเอายำผลไม้หนึ่งกล่องค่ะ
ได้เลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ So, how old are you?
I'm 11 years old.
Wow, your English is so good.
Thank you for the compliment.
บอกนะเขานะลูกว่า50 บาท
It's 50 baht.
Thank you.
Thank you.
เก่งมากเลยลูก
ลูกแกนี่เก่งจริงเลยอ่ะ ช่วยแกขายของได้ด้วย
แต่ที่ป้าหน่องพูดอะกันมีไอเดียนะ
น้ำยำอ่ะก็ทำตามสูตรที่พี่บอกไว้เลยนะ
เป็นไง ไอเดียกันดีปะ
จากขายแค่เสาร์อาทิตย์ เปิดขายทุกวันแบบเนี้ยรายได้จะได้เพิ่มขึ้น
ถึงจะเสียค่าเช่าแพงหน่อยอะแต่ก็คุ้มนะ เราจะได้ขายอย่างอื่นเพิ่มด้วย พวกพี่ฝากด้วยนะปิม เดี๋ยวยังไงจะกลับมาช่วย
รอสักครู่นะคะ
โอ้ยอยู่นี่นี่เอง ผมหางานเนี่ย ขอตังค์หน่อยดิ
โอ๊ยจะขออะไรนักหนาไม่มีให้แล้วเอาแต่เมาอยู่ได้หนังสือหนังหาก็ยังไม่จบ
บ่นแรงหนาเนี่ยเอ้ยเอาเงินมาเถอะ
ไม่มีไม่ให้แกหาอะไรทำสักอย่างเถอะไม่ใช่มาแบมือขอเงินฉันอย่างเดียว
โอ้ยงั้นเดี๋ยวผมติดเขาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่ตามจ่ายด้วยนะ
เฮ้ยไอ้นายแกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะไอ้เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยที่มีลูกแบบแก เฮ้ย